สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ The Reaper นะครับผมอ่ะวันนี้เนี่ยจะมาสอนนะครับเกี่ยวกับวิธีการอ่ารีเซ็ตนะฮะตัว Google Chrome นะฮะที่มันมีโฆษณา ต่างๆ นานานะครับ ที่ตัวของอ่า ซี ซี Cleaner เนี่ย ลบออกไม่ได้นะผมทำดูแล้วเออลบยังไงก็ลบไม่ออกนะสมมุติเรากดเข้าไปในคลิปเนี่ย อ่ะสมมุติเขากดเข้าไปในคลิปนะฮะ รอพักหนึ่งนะเนี่ย ก็จะมีพวกโฆษณาแบบเนี่ยจะมีเว็บเด้งด้วยเออ จะเป็นอะไรทำนองนี้เนี่ยจะมีพวกโฆษณาแบบ อืม อย่างเงี้ยเนี่ย เออมีมีวิธีการลบนะฮะเป็นการรีเซ็ตหรือเปล่าเป็นการรีเซ็ตตัว Google Chrome เองนะฮะ Facebook ก็ยังมีเลย นะครับผมตัวนี้ก็ยังมีเลยนะฮะอ่ะไปดูวิธีการลบกันนะอย่างแรกเลยก็ก็กดเข้ามาที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะตัวนี้เป็นการอ่า format โปรแกรมหรือเปล่าลบข้อมูลโปรแกรมทั้งหมดนะฮะผม แต่ ไม่ใช่การติดตั้งใหม่นะเป็นการรีเซ็ตนะฮะรีเซ็ตข้อมูลอ่ะไปทำการ download เลยนะฮะ download เลยนะครับ อ่าจะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับก็กดเซฟไป นะครับตัวโปรแกรมก็ไม่ไม่ใหญ่นักนะฮะ โอเคแล้วก็กดทำการติดตั้งเลย นะครับผม กดเย็ดไปเลยนะฮะ อ่าก็ทำการติดตั้งสักพักหนึ่ง นะครับ ก็รอมัน นะครับอ่ะก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับผมก็ทำการกดรีเซ็ตเลยนะครับมันก็จะทำการ รีเซ็ตส่วนต่างๆทั้งหมดในตัว Google Chrome เองเนี่ยออกไปทั้งหมดเลยนะแล้วกดออกไปได้อ่ากดกาออก นะฮะเอารีเซ็ตอีกครั้งนะฮะ โอเคกดออกไปนะครับแล้วก็กดเข้าใหม่ดูนะครับผม อ่าทำการเข้าใหม่อีกครั้งดูนะครับจะเป็นยังไง นะฮะ เหมือนกับการ format อ่า เอส ดี card นะฮะก็จะสะอาดเหมือนใหม่เลยทีเดียวนะครับผมอ่ะจะเป็นอะไรทำนองนี้นะฮะสำหรับการ ลบโฆษณา นะฮะอ่ะวันนี้ก็ ขอจบการแนะนำการสอนแก้ไขเพียงแค่นี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ